ศรัทธาพารวย แม่น้ำหนึ่งโพสต์รูปปั้นพญานาค เซียนหวยแห่ซูมเลขเด็ดลอยมาแต่ไกล หลังจากแม่น้ำหนึ่งมาออกรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกร ระหว่างนั้นแม่น้ำหนึ่งได้เขียนเลขใส่กระดาษให้กับหนุ่มกรรชัย ทำให้หลายคนสงสัยถึงเลขเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งเขียนไว้ เป็นเลขอะไรกันแน่ก่อนแม่น้ำหนึ่งออกมาไลฟ์ผ่านทาง Facebook เพื่อขายเครื่องรางของขลัง ช่วงหนึ่งแม่น้ำหนึ่งตอบคำถามที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะว่า ตัวเลขที่เขียนให้หนุ่มกรรชัยนั้นเป็นตัวเลขอะไร จากนั้นแม่น้ำหนึ่งได้หยิบกระดาษขึ้นมา แล้วเขียนเลขโชว์ ซึ่งเป็นเลข 0906 พร้อมกับบอกว่าให้เลขนี้กับหนุ่มกรรชัย และหลายคนถามว่าทำไมชอบตัวนี้ ส่วนที่มาที่ไป คนที่บอกว่าหนึ่งเลิกให้ หนึ่งขออนุญาตบอกว่าไม่เลิกให้ เพราะให้มานานแล้ว ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งยังโพสต์รูปภาพ รูปปั้นพญานาค วังปู่นาคาอนันตนาคราชมหาโภคทรัพย์ พร้อมระบุข้อความว่าศรัทธาพารวย ไม่มีคำว่าหมดศรัทธา ยังสร้างต่อและศรัทธาต่อไม่มีคำว่าท้อและหยุด แต่ภาพรูปปั้นพญานาคที่ปรากฏ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งกำลังก่อสร้างนั้น มีตัวเลขปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน ทำให้บรรดาเซียนหวยไม่พลาดที่จะส่องและไปลุ้นโชคในงวดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด